น้ำตำนัวแห้งแซ่บแห้งอืม
อืมมาแล้ว
โอ้ย แซ่บน้ำตำอ่ะ
ไปพี่น้องปะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสู้ผู้สุคนจ้าวันนี้พบพ้อกับแม่มาขอและกับพ่อใหญ่ยันคนโก้
ครับผมมื้อนี้ก็
ในช่อง บี เอ็ม Channel ค่ะบอ่กครบ
แม น มื้อนี้ก็ชวนพี่ชวนน้องครับ มากินตำตีนไก่นะครับ
อ่า หรือว่าขาไก่นั่นเองค่ะ
ตำขาไก่พี่น้องแซ่บๆนำกันครับมื้อนี้
ส้มตำค่ะ
เป็นง่วงๆเนาะ
อืม
ก็เลยให้แม่ใหญ่จัดแบบเต็มที่ไปเลย
อืม
ไผสิเป็นหมู่เป็นจ่ามื้อนี้ลองเบิ่งลองเบิ่งพุ่นนะหากันแล้วเวียง
อืม มาเด้อพี่น้องเด้อ
อื้อหือ
อืมแซ่บมาก
แซ่บ อืม
อืม
กรึบๆดีพี่น้อง
อืม
มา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 
อืม
นำกันพี่น้อง
ผักมันเลยก็คักขนาด
เขาก็ไม่ใหญ่ครับมัน
อืม
เต็มขาข่อยเบิดแล้วไม่ใหญ่
อืมปกไว้อยู่
อืม
อืม
ตัวนี้
อืม
อื้อหือ
ผักอันนี้แซ่บ
อืม
ๆยังบุเบบี้คอสอืม
ก็ขอโทษขออภัยผู้เพิ่นบ่เพิ่นบ่กินขาไก่เด้อครับ
อืม
<laughs>
เมนูกินยากแต่อร่อยมาก
อืม
เพราะว่ามันต้องแทะ
อื้อหือไก่ทับเส้น
ตำซั่ว
อืม
อืม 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 น้ำตำแซ่บ แต่บักนาวสองลูก <chuckles>
คือเด่นสมัยตอนเป็นเด็กน้อย
บักนาวสองลูกมะเขือเคือสิบบาท มื้อนี้ <chuckles> บ่ถึงเครื่อง
ตอนตอนอยู่ประถม
อืม
ขาไก่ทอด
อืม
อืมแซ่บอาจารย์
เฒ่าแล้วตั่วนี่
อืมเอาแล้วไหมไง
<coughs> มาเด้อจ้าพี่น้องจ้าแซ่บๆนำกันจ้า อืม
ต้มไปเปื่อยเนาะ
อืม
กินยาจักหน่อยเดี๋ยวก็แซ่บ
อืม อืม ลมอยู่มื้อนี้
อืมเอาจักหน่อยเอาบ่
บ่พ่อใหญ่ โอ้ย
อืม
ไก่ดิ้นได้
เอาจักหน่อยอืมลมอากาศดี
อืม อืม อืม
อืมอืม
อืม บ่าวถ้ำขับมอเตอร์ไซค์ลงทุ่ง <chuckles>
ลงไหหน้าเลย
ลงไร่นาเลย
แกเพื่องบ่
อืม
หลาน
อืม น้อง
อืมเนาะอือหือตัวนี้ก็ตอนใหญ่แท้เมีย
อืม ขาใหญ่
ขาใหญ่
<chuckles> อืม แหงนเบิ่งท้องฟ้าบ่แม่นหยังเดะพี่น้อง
เบิ่งฝนตกบ่
บ่เครื่องบินก็เพราะเครื่องบิน ถนนก็รถวุ่นวันวุ่นวัน <chuckles> โอ้ย เหมือนเรือนอยู่ใกล้สนามบินเนี่ย
ทางผ่าน
อืม บ้านเรามันติดสะหวันนะเขต
อืม
ทางลงสนามบิน อื
เส้นทางการบิน
ม อืม แซ่บ
เบิ่งเอาเบิ่งเอา กรอบดีเนาะผักนี่เนาะ
อืม เจ้าอิ่มบ่พ่อใหญ่
เริ่มแสบท้องแล้ว
อืมแสบท้องก็เซา เดี๋ยวข้อยนำเอง
มันหยุดกินบ่ได้
มันบ่คะนาท้องข้อยดอกพ่อใหญ่
เนาะ
อืม ของส่ำนี้ มันแซ่บพ่อใหญ่ เจ้ากินฟ้าวพ่อใหญ่ข้อยบ่กินฟ้าวเด้อข้อย
ข้อยบ่ได้กินฟ้าว ข้อยฟ้าวกิน
กินไปเรื่อยๆค่ะ อืมเอาขานี่ดอกมันใหญ่
เอาโลด ข้อยรู้ว่าจะมาขายไง
อืม น้ำตำอยู่พี่เบิด
อืม
อืมว่าอยู่คือสิอึดว่ะนี่พี่น้อง น้ำตำ นัวแรงแซ่บแรง อืม
ตีนยุ่มโอ้ มาแล้ว
โอ้ย แซ่บน้ำตำอ่ะ
ปลา ซ้อนสอมบ่มี เอาตีนยุ่ม <laughs> ไปพี่น้องไป
อืม
อื้อหือ
เป็นน้ำไหม นัว อืม แซ่บ เวลาตำอย่าอย่าแพงเครื่องพี่น้องใส่มันลงไปโลด บักนาวสองหน่วยบักเขือเทศสิบบาท
อื้อหือ
ถึงเครื่องแน่นอนจ้ะ อืม น้ำปลาร้า สองจองก็อีกครึ่งหนึ่ง ผงชูรสบวง น้ำตาลบวงพี่น้องแซ่บ แซ่บแล้ว
อืม แซ่บแล้วแซ่บอีก
อืม
แซ่บจนเต็มขาข้อยเบิดแล้วตอนนี้นะแม่ใหญ่น้ำค้างด้วยอีกอื้อหือ
<coughs> แซ่บอีหลี อ้าย อืม อืม
ถึงพริกถึงขิง
อืม พริกแห้งเด้เนี่ย อืม
ไม่ไม่ไง
บ่มีไผเอิ้นได้มื้อนี้ ขนเฟืองแล้วแล้ว อืม ต้องล้างถ้วย
อื้อหือ
กินแล้วแล่นบ่ได้พะนะ อืม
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 เขาก็กองไว้นี่คักเนาะแม่ใหญ่
บ่ คือว่า ถ้าเกิดเอาให้หมาก่อนมันสิญาดกัน
อืม
อืม มันต้องรอคิวเดะ
ดังเหินละมาแต่ตัว
ลูกสมุนข้อย <laughs> ลูกสมุนข้อยต้องรอคิว อืม อืม
เผ็ด
เพจ บี เอ็ม Channel ใน YouTube ก็มีเด้อค่ะพี่น้อง ไผไปพ้อก็ฝากกดติดตามหน่อยเด้อ อืม ใน TikTok ก็มีจ้ะ
ทุกช่องทาง
อืม อืม อื้อฮือ
อืม อุ้ม
เรือนครัวข้อยมันเป็น Open door พ่อใหญ่ อืม บักนาวปลูกเอง ข้อยบ่ได้ปลูกดอก
จะเว้าเฮ็ดหยัง
ไปเลยของปู่ <laughs> อืม
ส่งตรงจากดงหลวง
อืม ครับ อืม อืม หอมเนาะบักนาวนี่เนาะ พอไปตอนมาไว้อยู่ ใส่ ส้มตำมันรสชาติมันได้ ได้การเลยนะ หอมกลิ่นมะนาวมากเลย เรียกมะนาวอะไร มะนาวแป้น
อืม
อืม อืม ไปก่อน อืม
เทิงแซ่บเทิงเผ็ดพี่น้อง เทิงแซ่บเทิงเผ็ด สำหรับตำบักหุ่งใส่ขาไก่
ตำซั่วนั่นแหละค่ะ ตำซั่วขาไก่
ตำซั่วอืม
แซ่บบักคักพี่น้องเอ๋ย
จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับ เป็นกำลังแรงใจให้กับช่อง บี เอ็ม Channel นี่เด้อครับ เอ่อแม่ใหญ่มัก
ช่วยกดติดตามอืม
อืมแม่ใหญ่มาขอแล้วก็พ่อใหญ่ยันคนโก้นะครับ
อืม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เราเฮ็ดคลิปต่อๆไปอืมสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ต่อ ๆไปแม่นค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ